ไม่มีคนเก็บค่าตั๋วเรา
ไม่มีนะ
เราจะได้ไปขึ้นรถคันนี้นะ สองสาม
แล้วถ้าเรามาช้าเราก็ไม่ทันขบวน
นี่ยัง
ผมมาไงอ่ะ มารถคันนี้ที่เดินที่เขามากระแจ้
ใครไปนั่ง
ได้ครับ
ตู้ขึ้นนะ สั่งขึ้นนี่
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวให้เขาให้นั่งลง ให้หลวงพ่ออยู่ใคร
เดี๋ยวไปดู ถ้า พอครูบาขึ้นช้างเลยเรียบร้อยเดินเลย
ครับผม
แล้วก็ให้เทวดาโปรยเทวดานางฟ้าโปรยดอกไม้เลย
ได้ครับผม ตั้งกระบวนกันอ้าว
ระวังนะ
ห่างๆหน่อย ห่างๆงาหน่อยห่างๆงาหน่อย
ทองน้อย ผมใจเดี๋ยวเอาทองน้อยให้เลย
ตามท่านมาแล้ว
บอกเดี๋ยวจะขึ้นแล้ว
เย็นยัง ทีนี้ อาจารย์จะขึ้นแล้ว
เอาทองน้อยทองน้อยให้ป๋า
อาจารย์ต้องขึ้นรถแล้วนี่เลยค่ะ
ป๋าโลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใบหนูไปไหนไม่รู้ไม่เอาใบมาให้หนูหน่อย
พี่ถอยมาหน่อยครับพี่ เดี๋ยวจะหันช้างจะหันถอยมาหน่อย
ไปเร็วเอาดอก
ดูขาช้างด้วยนะครับ
พระอยู่ไหนล่ะพระ โยครูบาแล้วพระล่ะ พระเนี่ย ขึ้นมาหาโจ้
สาธุ
มีใครถือพวงมาลัยมาไหม
ไอ้แมวระวังช้างหน่อย
ลบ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  ลบลบลบ ลบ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  ลบลบ พี่หลบก่อน ลบลบลบ
พี่ชุดขาวข้าราชการ ว้าว
พี่มังนี้ เจ๊มังนี้เดี๋ยวจะกลับรถนี่กลับช้างถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนะคะ
พี่ถอยก่อน ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาเดี๋ยวเจอกลับช้าง ถอยมาถอยมาพี่หลบ
พี่จ๋าเดี๋ยวนะ
มาหลบไปก่อน
ชุดขาวมานี่เลยค่ะ ชุดขาว
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันช้างกลับไปโดนดีดนะเอ้าพี่หลบก่อนเนี่ย ใช่ <laughs> โอ้โห ไม่กลัวเลย
ยืนค่ะยืนเรียงสามค่ะ
หลังช้างอยู่ได้
ยืนเรียงสามไม่เป็นไร
เนี่ยเขาจะถอยดูด้วยนะครับ ถ้าถอยมาเนี่ยเราต้องถอยนะครับ
ออกเลยออกเลย เดี๋ยว ไอ้บอบเดินเลยเดินเลยเดินเลยไปเลย
เดินเลยเดินเลย
ไปเลย ด้าน
พี่เดินเลย เดินเลยเดินเลยเดินเลย เดินเลยเดินเลยครูบาบอกเดินเลยครับ โอเค เดินเลยเดินเลยครับครูบาบอก หาเลย
ให้ระยะห่างหน่อยไหมครับตั้งแถว ห่างๆก็ได้ห่างๆก็ได้ออกมาห่างก็ได้ เชิญไปเข้าขบวนเนาะไปเข้าขบวนเนาะ มันจะได้ภาพสวยๆเข้าขบวน
เขาให้ไปแล้ว เขาให้ไปแล้วมาเข้าขบวนเถอะ เขาไม่ให้ไปข้างหลังเขาจะไป
ข้างหลังครับข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
โล่ไปเลยครับโล่ตามขบวนไปเลยครับ
ระวังรถด้วย หลบรถด้วยครับ พี่หลบรถด้วย
พี่แค่ขัน รถขยะขึ้นมาก่อน บอกครูบาให้เดินเลย เดินเลยจะไม่ทัน ช้างเหนื่อย